ห่วงใยประชาชนเคารพคุณค่าชีวิต ความห่วงใยจากป๋ออ้าย การแพทย์ไร้พรมแดน ปี 2004 โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กว่างโจวได้ดำเนินการแพทย์ไร้พรมแดนระดับนานาชาติ กว่างโจวเป็นเมืองโบราณ เป็นแหล่งประชากรที่มีคุณภาพ มีบทบาทสำคัญในเอเชียทางด้านเศรษฐกิจ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี การแพทย์ หลังจากนั้นมีการสร้างสำนักงานขึ้นในอีก 10 ประเทศ และได้รับความนิยมจากผู้ป่วยและกระทรวงสาธารณสุขจากหลายประเทศ โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กว่างโจวนำการแพทย์ที่ถูกส่งต่อมานับพันปี มาผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ยึดการแพทย์อย่างเป็นระบบในการสร้างชื่อเสียงโรงพยาบาลไปยังนานาชาติ ก่อตั้งที่ประเทศจีน โดยรอบทวีปเอเชีย ออสเตรเลีย อเมริกา โดยจุดเด่นคือรักษามะเร็งแบบบาดแผลเล็ก โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กว่างโจวที่ทันสมัย ใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ อาทิ CT แบบเกลียวยี่ห้อ GE ของอเมริกา เครื่อง DSA ดิจิตอลขนาดใหญ่ รวบรวมเทคนิคจากทั่วโลก จนเกิดประสิทธิภาพการรักษาที่ทันสมัย แผนกโรคมะเร็งเป็นวิชาการอันดับหนึ่งของโรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กว่างโจว และยังก่อตั้งทีมแพทย์ MDT รักษามะเร็งเป็นทีมแรกในจีน รวบรวมเทคนิคการรักษาอันล้ำสมัยกว่า 18 วิธีจากทั่วโลก อาทิ ความเย็นบำบัด คีโมเฉพาะจุด การจี้ด้วยคลื่นวิทยุ เคมีบำบัดสีเขียว และอื่นๆ เชี่ยวชาญในด้านการรักษามะเร็งตับ ปอด ลำไส้ เต้านม และอื่นๆ มีผู้ป่วยกว่า 20 ประเทศ ได้รับปาฏิหาริย์ ในปี 2016 ได้นำเข้าเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดในการรักษาแบบบาดแผลเล็ก คือมีดนาโน เป็นการใช้ไฟฟ้าความแรงสูงในการจี้ทำลายเยื่อหุ้มเซลล์มะเร็ง ซึ่งระยะการจี้สั้นทำลายมะเร็งได้อย่างสมบูรณ์ กระตุ้นการสร้างและซ่อมแซมเนื้อเยื่อให้เป็นปกติ เป็นเทคโนโลยีก้าวหน้าที่สำคัญต่อการรักษามะเร็ง เมื่อปี 2016 โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กว่างโจวได้จัดตั้งศูนย์การปรึกษาแพทย์ทางออนไลน์ขึ้นมา ซึ่งมีศูนย์ให้คำปรึกษาในจีน อเมริกา สิงคโปร์ โดยบุคลากรทางการแพทย์ที่มีคุณภาพ เพื่อไม่ให้เกิดข้อจำกัดทางชนชาติและภาษา พูดคุยแลกเปลี่ยนกับผู้เชี่ยวชาญแบบตัวต่อตัว ผ่านระบบวิดีโอออนไลน์ โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กว่างโจวได้จัดงานและเข้าร่วมงานสัมมนา หัวข้อการรักษามะเร็งโลกอยู่บ่อยครั้ง มีความกระตือรือร้นในการเชื่อมต่อกับแพทย์ชั้นนำระดับโลก เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในด้านสุขภาพทางการแพทย์ทั่วโลก เมื่อปี 2014 คณะกรรมการ JCI ได้ตรวจและประเมินมาตรฐานโรงพยาบาล ทั้งหมด 316 รายการ ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ 1,262 จุด จนในที่สุด โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจวได้รับการรับรองมาตรฐานจาก JCI ด้วยคะแนนที่สูงมากทางด้านวัฒนธรรม ด้วยคุณภาพเครื่องมือทางการแพทย์ และการบริการอันเป็นเลิศ ของโรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจวทำให้ก้าวสู่การเป็นสถาบันการแพทย์ที่ทันสมัยที่สุดในระดับสากลทำให้โรงพยาบาลต่างๆในจีน ต้องการยึดเป็นแบบอย่าง ได้รับคะแนนความนิยมจากวงการการแพทย์ เริ่มแรก โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจวมีชื่อเสียงจากปากต่อปาก ต่อมามีการพัฒนากระบวนการการรักษาอย่างต่อเนื่อง สร้างสภาพแวดล้อมและการบริการชั้นเลิศแก่ผู้ป่วย มีการสร้างบริการเสริมมากกว่า 60 รายการ โดยการบริการจะครอบคลุมไปถึงเรื่องปัจจัย 4 ภาษา วัฒนธรรม การท่องเที่ยว เทศกาล ประเพณี ศาสนา และอื่นๆ กิจกรรมการกุศล มีการบริจาคเพื่อกิจกรรมการกุศลหลายสิบครั้ง ได้ช่วยเหลือผู้ป่วยที่อาการซับซ้อนกว่า 186 ราย การบรรยายความรู้ด้านสุขภาพ 1,200 กว่าครั้ง การตรวจโรคฟรีให้แก่ชุมชน 1,000 กว่าครั้ง และได้รับรอยยิ้มจากผู้ป่วยที่ให้ความช่วยเหลือคนแล้วคนเล่า การบริจาคยาแต่ละครั้ง การช่วยเหลือผู้ป่วยโรคซับซ้อนคนแล้วคนเล่า การบรรยายความรู้ด้านสุขภาพที่มีประโยชน์ครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจวใกล้ชิดกับหัวใจของผู้ป่วยมากขึ้น แพทย์ผู้มีความเมตตา ป่ออ้ายที่ช่วยเหลือสังคม โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจวทำประโยชน์ต่อสังคม ได้รับความชื่นชมจากสื่อมวลชนและประชาชน ชื่อเสียง การแพทย์ที่เชี่ยวชาญและจริงใจ ถูกทิ้งไว้ในใจของผู้ป่วยทั่วโลก วิสัยทัศน์ของโรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจว การแพทย์พัฒนาก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว อาการของผู้ป่วยเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด ในปี 2015 โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจว มุ่งไปที่การขยายตัวไปสู่ตลาดโลก และมีการทำสัญญากับบริษัทประกันเชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่ในต่างประเทศมากขึ้น ได้มีการร่วมทุนกับบริษัท Perennial สิงคโปร์ และมีการร่วมมือกับโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแห่งชาติในเชิงกลยุทธ์ มีการนำระบบการจัดการอันทันสมัยของโรงพยาบาลแห่งชาติสิงคโปร์เข้ามาใช้ ทำให้โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจวเข้าสู่การพัฒนาที่รวดเร็วยิ่งขึ้น และเข้าสู่การแข่งขันที่สูงขึ้น บรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยิ่งใหญ่มากขึ้น โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจวได้นำหลักจริยธรรมแพทย์ที่สืบทอดมานับพันปี มาดำเนินภารกิจการแพทย์ มอบบริการที่สะดวกสบายและเอาใจใส่แก่ผู้ป่วย โดยมีเป้าหมายอันสูงส่งคือ เพื่อให้ผู้ป่วยต่อสู้กับโรคได้อย่างกล้าหาญและไม่ย่อท้อ